สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่แถวเจริญกรุงนะคะ จะพาไปค่ะอาหารปากีสถาน เคยมาทานแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้มาทำธุระแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านอาหารอยู่ที่ไหนไปยังไงนะคะ ที่นี่ซอยเจริญกรุง 42 นะคะ เลี้ยวมาเราก็เดินเข้าซอย จะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษานะคะ ร้านอาหารจะอยู่ในซอยนี้ค่ะ มีร้านรองเท้าหนังด้วยนะคะ เป็นร้านเก่าร้านแก่ เป็นร้านรองเท้านักเรียนม.ปลายนะคะ จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะในมุมนี้ เดินเข้ามาในซอยเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ซอยนี้เป็นซอยเจริญกรุงอยู่ในกรุงเทพนะคะ บรรยากาศนี่แตกต่างจากแบบ เป็นเจริญกรุงเหมือนกับเป็นเมืองเก่าๆอะค่ะ ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย เจอรถขายมะนาวนะคะ โลละ60 2 โล 100ก็เลยซื้อซะเลย หนักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ มะนาวกินดีมีประโยชน์นะคะ รถข้างหลังก็รอ ซื้อมะนาวเสร็จก็กลับหันหลังนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ชื่อร้านอาหารการาจีดีไลท์นะคะ เป็นร้านอาหารปากีสถานนะคะ ทุกคนให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะบรรยากาศในร้านนะคะ Can I shoot a video? Can I shoot a video? นี่นะคะบรรยากาศตกแต่ง มาเริ่มต้นดูเมนูกันก่อนเลยนะคะ นี่นะเมนู เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันว่าเราจะกินอะไรกันดีนะคะวันนี้ มีทั้งของคาวและของหวาน ที่นี่ราคาก็โอเคนะคะ ราคาไม่แรง อันนี้ลูกชายชอบมากเลยค่ะ Aloo with cheese prata เดี๋ยวเลือกเมนูก่อนนะคะ Have anything spicy for this?
It's up to you. Normal spice,
Can make it spicy this one?
normal, normal.
Normal. Okay. And you have other dish that is spicy?
Spicy.
Yeah.
Spicy.
มี vegetarian อะไรแนะนำบ้างคะ
สวัสดีค่ะ Vegetarian มีอยู่ไม่กี่อย่างเลยค่ะ มันจะมีแค่ดามัคคนีชาน่ามาซาล่า
ค่ะ ชาน่านี่คืออะไรคะ
ถั่วลูกไก่ค่ะ chickpea
อ๋อ
แล้วก็มีแค่ดานทาก้าแล้วก็มี vegetable ค่ะ
มีอันไหนเผ็ดบ้างคะชอบกินแบบเผ็ด
เผ็ดเผ็ดจริงๆมันก็ไม่ได้แบบเผ็ดจัดขนาดนั้นมันจะกลางๆทุกอย่างจะรส
ค่ะ อ๋อโอเค
ทุกอย่างมันจะแบบกลาง
ไอ้ดาวทาค่านี่คืออะไรคะ
ๆเป็นถั่วเหลือง
อ๋อถั่วเหลือง ส่วนอันนี้คือถั่วลูกไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเอาชานามาซาล่า แล้วก็ spicy naan นะคะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ
ได้เลยค่ะ One plain naan one spicy naan
No, no.
แล้วก็ chicken butter เอากลับบ้านนะคะ
Butter,
อ่ะเมื่อกี้เอาเป็น plain naan เอา butter naan
butter chicken.
อ๋อเอา plain naan แล้วก็ spicy naan
Just yellow.
Yeah, just
ดูหน้าเจ้าของร้านนิดนึงนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้ chicken butter chicken กลับบ้านเหรอคะ
Butter chicken กลับบ้านค่ะ
แต่ตอนนี้
แล้วก็ เอา butter naan เพิ่มกับ butter chicken นี้นะคะเอากลับบ้านใช่ butter naan
อันนี้คือกลับบ้านอ๋อโอเค แต่คือรายการที่กินนี่มีchana masala spicy naan นานธรรมดาแล้วก็ดานทาก้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลับบ้านก็จะมี butter chicken
ค่ะ กับ butter naan
ได้ เอาทาลี่หรือว่า
เอาทาลี่แล้วกันเหลือแล้วค่อยกลับบ้าน
โอเคได้ค่ะ
นี่นะคะมะนาวซื้อมา2 กิโลแต่มะนาวที่แพรรี่เคยกินเคย ได้มาทั้งหมดนะคะจะติดใจมะนาวของครูใหม่หรือครูหมายพี่หมายเนี่ยนะคะที่อยู่ที่เพชรบูรณ์มะนาวลูกโตและน้ำดีมากเลยค่ะทุกครั้งที่ซื้อมะนาวจะนึกถึงพี่เขาเลยนะคะ
เออ ดูดิ เปิดรูปต้องเปิดรูป
ร้านนี้ก็เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ข้าวเล็บ บริยานี่ข้าวบริยานี่ที่เป็นเวจจี้นะคะ จานเบ้อเร่อเลย
อืม
อีกจานหนึ่งก็มาอันนี้คือจะเป็นแกงถั่วลูกไก่นะคะ รอสไปซี่นานไปกินก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้คือแกงถั่วลูกไก่ที่นี่ร้านอาหารจะเผ็ดนิดๆนะคะไม่ได้เผ็ดเยอะนะแต่เป็นการเผ็ดเครื่องเทศ อันนี้อร่อยค่ะ กลมกล่อมกำลังดีเผ็ดกำลังดีว่าแล้วนานก็มา
Oh, sorry.
อันนี้จะเป็น spicy naan กับนานธรรมดานะคะ
Amiga.
Yes ดานทาก้า Yes
ขอบคุณค่ะ
มี spicy naan แล้วก็
ที่เป็นดาวซึ่ง อันนี้จะเป็นถั่วเหลืองค่ะทุกคน โอ้อันนี้ก็เผ็ดค่ะ อันนี้อร่อยเผ็ด สาวฮอตอย่างเรากินฮอตๆอร่อยเลยนะคะ เริ่มจากข้าวบิรยานี่กัน ถั่วชิกพี ได้ มันเป็นถั่วเหลืองนะคะ เนี่ยกินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถทดแทนได้จากพวกโปรตีนถั่วอย่างเงี้ย สังเกตตัวแพรรี่นะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวเองหิวบ่อย นั่นคือร่างกายกำลังบอกว่าขาดโปรตีน เพราะนั้นต้องรีบหาโปรตีนมากินกันนะคะ คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ อันนี้นะคะ spicy naan อาหารมื้อนี้ขาดผักสีเขียว เดี๋ยวค่อยไปหาทานเอามื้ออื่นแทนได้เลยนะคะ ถั่วลูกไก่เขาอะ เขาทำยังไงไม่ทราบค่ะ มันนุ่มแล้วมันหอมกินอร่อยมากเลยนะ มันกลมกล่อม แล้วมีรสชาติเผ็ดนะคะ อร่อยเกลี้ยงจานเลยค่ะยกเว้นข้าวบิรยานี จะเก็บเอาไปทานต่อที่บ้านนะคะเพราะทานไม่หมดอิ่มแล้วค่ะ
ห่อเลยไหมคะ
ห่อเลยค่ะอาหารอินเดียกับปากีนี่มันต่างกันยังไงคะ
มันคล้ายๆกันค่ะใช่
รสชาติเหมือนกันเลยไหมหรือ
มันอยู่ที่อ่ะจริงๆมันก็อยู่ที่รสมือคนทำมันก็เหมือนอาหารไทยอะค่ะใช่เมนูเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่สไตล์ของเชฟหรือว่าวัตถุดิบหรือว่าingredient
อ๋อ
บางอย่าง
อ๋อ
เท่านั้นเองแต่ชื่อเมนูก็คล้ายๆกัน
อ๋อแล้วพวกนี้ใช้ผงไอใช้มัสลาด้วยไหมคะ
บะชาน่ามีมาซาล่า
อ๋อ
ใช่ชาน่าใส่กับมาซาล่า
ชุดนี้ซื้อที่ไหน <laughs> อยากซื้อมาใส่มาเอาซื้อที่อินเดียเลยเหรอคะ
อินเดีย <laughs> ใช่ค่ะพอดีแบบมีเพื่อนที่อินเดียเวลาเขามาเราจะฝากเขาซื้อแต่ว่ามันก็จะมีเพจในไทยก็มีนะคะนำเข้าจากอินเดียเลย
อ๋อ เหรอเพจอะไรอะคะโอเค
เดี๋ยวเอาให้ดู
ติดใจชุด ติดใจชุดนะคะได้ค่ะซื้อมาใส่บ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ ได้เพจมาแล้วค่ะไปซื้อชุดอินเดียมาใส่เล่นบ้าง อิ่มแล้วอิ่มมากด้วยนะคะร้านขนมแถวนี้เคยมาซื้อเป็นขนมไทยๆตอนนี้แพรรี่มาเป็นช่วงบ่ายแล้วไม่รู้ว่าเขาจะยังมีขนมเหลือเยอะไหมนะคะถ้ามีก็จะได้ซื้ออะไรกลับบ้าน เมื่อกี้ลืมบอกไปค่ะว่าค่าอาหารทั้งหมด 475 บาทนะคะ รวมกับอาหารนี่นะคะมีเบียร์นี่ที่ซื้อที่กินไม่หมดเอากลับบ้านแล้วก็มี chicken butter กับ butter naan ซื้อไปฝากลูกชายด้วยนะคะที่แพรรี่บอกนะว่าร้านนี้ราคาไม่แรงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ใครมาแถวเจริญกรุงก็มาแวะทานกันได้ถ้าต้องการอาหารอินเดีย หรืออาหารปากีสถานนะคะเมื่อกี้ได้ถามเจ้าของร้านแล้วล่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ต่างกันนะคะชื่ออาหารก็เหมือนกันอยู่ที่รสมือคนทำประมาณอย่างนี้เลยค่ะ ซอยเจริญกรุง 44 นะคะที่ตอนนี้บอกว่าจะมีขนมไทยขายอยู่ กับผักดูน่ากิน
ข้าวเหนียวผัดไม่มี ใช่ พี่น้องไม่ได้แต่งงาน เตียงแล้วอ่ะ
ลูกชุบก็มีขนมเปียกปูนอยู่ในตู้ด้วยนะคะ ตรงแถบนี้ดูอ่านจากป้ายนะคะว่าจะ3 กล่อง 100นะ
เรากินมันไม่กินก็น่าเกลียดนะ
บรรยากาศถนนเจริญกรุงช่วงบ่ายๆนะคะคึกคักน่าดูเลย รถติดด้วยนะคะแถวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
อันนั้นน่ะที่มัน ตัดแล้วตัด
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะคะ หาอาหารมังสวิรัติหรืออาหารวีแกนทานกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ